เอาละครับกลับเข้ามาแล้วนะครับผมกับนั่งเทียนเพี้ยนข่าวนะครับ <coughs> กับช่วงคุ้ยแคะแกะข่าวในวันนี้ครับวันนี้เรามีประเด็นนะครับเรื่องเกี่ยวกับโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับผมวันนี้ครับเรามีเรื่องราวที่ฮือฮามากๆครับทั้งในข่าวในโลกนะครับผมเป็นที่รู้กันนะครับว่าเราจะนำเสนอข่าวเกี่ยวกับนักโทษครับ นักโทษคนนี้ครับผมเขาเรียกว่าเขาสามารถโพสต์ Facebook ทั้งที่เขาอยู่ในเรือนจำได้นะครับผมก็เลยเป็นเรื่องราวที่ทุกๆคนงงว่าเอ้ยทำไมเขา ขึ้นสถานะไปที่นู่นไปที่นี่อยู่ที่มุมนั้นมุมนี้ของเรือนจำเป็นไปได้ยังไงและวันนี้ครับเรื่องราวของเราครับกับรายการนั่งเทียนเพี้ยนข่าวในช่วงนี้นะฮะก็มีเรื่องราวแบบนี้เช่นกันนะครับแต่นักโทษเนี่ยเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับผมนั่นคือนช.ต๋องอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับผมและผู้เป็นเจ้าของ
ครับผม
Facebook ครับคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กครับ
ครับพูดผิดแล้วฮะ ผมอะเป็นน้องชายของคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
คุณคือ
แจ็คซักนิด
อ๋อคุณแจ็คซักกนิด
เอาไว้ก่อนครับ
อ๋อชอบทาทา ครับผม
ครับผม
คุณนช.ต๋องครับ
ครับ
ผมอยากถามสักนิดหนึ่งครับ
ว่า
วันนี้เนี่ยคุณไม่สามารถเปิดเผยหน้าตาได้ใช่ไหมฮะ
ครับก็เขาก็ว่าเป็นกฎของเรือนจำครับ
คุณ
แต่ว่ามารายการนี้ผมก็อะไรก็ได้ครับเพราะขออนุญาตออกมาแล้ว
ต้องการอะไรไหมครับถือว่าวันนี้นะคุณได้ออกมาจากเรือนจำแล้วทางรายการของเราก็ไม่มีอะไรจะมอบให้กับคุณนะฮะ
ครับ ครับ
คุณอยากได้อะไรครับ
เช้าๆอย่างนี้ผมขอกาแฟลาเต้
ลาเต้
ครับผม
นี่ผมขัดให้คุณแล้วนะ
<laughs> อ่า
ผมให้คุณเล่นแค่ครั้งเดียวนะ
เอาเหรอ
สบายใจนะ
ครับครับ
คุณห้ามพูดเพี้ยนพูดอะไรอีกแล้วนะ
เขามีดักกันด้วยเหรอ
ผมจะให้คุณพูดเพี้ยนแล้วเพราะว่าเขาบอกคุณพูดเพี้ยนบ่อยมาก
อ๋อเหรอครับ
ครับผมจะทำให้เป็นการเอาเปรียบกับคนฝั่ง
ได้
ใช่ฮะ
ตรงข้าม
อ๋ออ๋อเอาได้ครับ
นะฮะ คุณห้ามพูดเพี้ยนเลยเพี้ยนครับผมผมจะเล่นเองคุณขัดบ้าง
นั่นไง
อ๋
จะได้เป็น
อ๋อ
อ
แหวกฉีกแนว
ผมเล่นไม่ได้แต่คุณเล่นได้
ได้ฉีกแนว
อ่า
เขามีปัญหาอะไรตอนนี้ที่มานั่งตรงนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจคุณ
ครับผมอยากรู้เหลือเกินว่าคุณเนี่ยอยู่ในเรือนจำ
ครับ
แล้วคุณก็ยังจะโพสต์รูปลงใน Facebook แล้วก็ที่สำคัญคุณคุยกับแฟนของคุณด้วย
อืม อ่าฮะ
รายงานแฟนตลอดเวลาว่าคุณจะทำอะไรอยู่คุณคิดถึงเขานะคุณอะไรอย่างนี้ทำอย่างนี้คุณคิดว่ามันถูกหรือผิด
เออ ผมว่ามันไม่ได้ถูกหรือผิดเพราะว่าผมทำเป็นประจำนะครับคุณแจ๊ดครับคุณแจ๊ดลองฟังดูนะครับว่าเวลาผมจะกินข้าวเอ่ยหรือผมอยู่สถานที่เอ่ยหรือผมทำกับปฏิกิริยาอะไรในชีวิตประจำวันในเรือนจำเนี่ยผมก็โพสต์ออกมาเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าชีวิตในเรือนจำมันก็มีสุขบ้างมีทุกข์บ้างมันก็เป็นเรื่องของผมไม่เพราะว่าโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นโลกของอิสระ
ครับ
แต่คุณผิดอยู่
ผิดยังไง
ในคุกคุณเอาโทรเข้าไปได้ยังไงคุณนักโทษต๋อง
ไม่มีโทรศัพท์นะครับในเรือนจำไม่มีโทรศัพท์แต่คุณสามารถโพสต์ออกมาได้เนี่ยแล้วเขาเรียกว่าพฤติกรรมแบบนี้คุณจำมาจากใคร
เออ อืม โอ้โหจริงๆแล้วก่อนจะกินข้าวหรืออะไรผมก็โพสต์อยู่เป็นประจำแต่ผมเห็นดาราอยู่ 2-3 คนเนี่ยฮะผมมีหลักฐานครับผมนี่เลยฮะนี่ครับ กล้องซูมเข้ามาเลยครับนี่ดาราคนนี้กับ
นี่คนนี้ใครฮะเนี่ย
ไอ้กิ๊บหัวขวาน
อ๋อคุณกิ๊ฟชวนชื่อกะคุณจำปีสีเดียว
ใช่แอนนาถั่วต้ม
อ๋อไม่ใช่เขาชื่อจำปีสีเดียวฮะ
นะฮะ จำปีสีเดียวนะนี่แล้ว
ครับผม
สายัน
ก็มานี่ไอ้แจ๊หน้าปุ นะครับไอ้คนนี้นะฮะ
อ๋อ ตลกหน้าขี้จุครับ
ถัด ขี้จุเนี่ยถัดออกมานี่ก็มีนี่ไอ้แจ็คติดอ่าง
อ๋อ
นะฮะมีเยอะแยะเลยครับผม
โอ
ฮะ
้
ไอ้เนี่ยเป็นตัว
คุณจำพฤติกรรมแบบนี้มา
ใช่ฮะไอ้4-5 คนมันลงอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้
คนนี้ที่เป็นตลกที่ปากเหม็นๆหรือเปล่าครับคนใช่คนนี้ป่ะฮะ
คนนี้แหละครับนี่ไอ้หัวขวานเนี่ยครับ
อ๋อเป็นเหม็นในมุกหรือว่าไงฮะ
เหม็นจริงๆครับ
อ๋ออยู่ข้างล่างก็เหม็นแล้วฮะ
เหม็นครับ
ครับผม
ผมบอกว่าผมเคยเจอเขาแล้วบอกว่าคุณเวลาคุณนั่งถ่ายคุณอย่าอ้าปาก
อ๋อมันตีขึ้นมา
ใช่ครับมันเข้าเลยเข้าไปข้างในลำไส้เลยครับเวลาเขาพูดก็เลยมีกลิ่น
มันเหม็นลำไส้ใหญ่
อย่าผมเอาอย่างเงี้ย
ลำไส้ใหญ่
ครับผมเนี่ยผมจะผิดคนเดียวคุณขาด
ไหนรูปอะไรรูปอะไรคุณ
อ๋อผมคอยขันให้คุณ
ครับ
นี่ฮะเห็นไหมครับนี่แหละครับเป็นตัวอย่าง
เอ๊แต่เขาเนี่ยอยู่ข้างนอกเขาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเรือนจำเขาใช้ชีวิตอิสระแต่คุณเนี่ยถูกการคุมขังอยู่แล้วคุณไปโพสต์อย่างนี้ได้ยังไง
ใช่
ทำไมผมจะทำไม่ได้ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมที่ชมรายการที่ฟังข่าวนี่นะฮะต้องโทษคนที่ตั้งเว็บไซต์นี้ขึ้นมา
อ้าว
อ้าวคุณแจ็คสักหน่อยคุณว่าไง
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะนักโทษ
คุณเป็นกับคุณมาร์คซักเบิร์กเนี่ยพี่เป็นพี่ชายของคุณเนี่ย
ทำไมครับ
ครับ
สร้าง Facebook ขึ้นมา
สร้างเว็บนี้ขึ้นมา
ครับผม
ผมต้องการสร้างเว็บนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงของคนทั้งโลกฮะ
ความบันเทิง
ครับผม
ที่จริงๆแล้วพอตั้ง Facebook ขึ้นมาทำไมต้องตั้งแบบว่าไอ้เขาเรียกว่าพิกัด location ด้วยแล้วก็ผมโพสต์ออกมาเขาก็ไม่มีใครรู้ว่าผมอยู่ที่ไหนพอคุณตั้ง
อ้าว
location มาปุ๊บพอผมโพสต์อยู่ในคุกคนก็รู้ว่าผมอยู่แถวแถวพิษณุโลก
คุณก็เข้าไปสิหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพลิกเข้าไปพลิกเข้าไปแล้วกดไอ้ตรงไอ้ fishing น่ะ
เดี๋ยว setting ครับ fishing นั้นตกปลาครับ
อะ
fishing ไม่ใช่ครับ setting ครับที่เป็นรูปเหมือนตัวเฟืองใช่ไหมครับ
อ๋อ ตัวเฟือง
setting ฮะ
ไล่ fishing
อ๋อ
fishing ตกปลาครับคุณละอย่าง
โอ้ยที่เขาเรียกตั้งขา
ตั้งค่านี่คุณเอาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็เผลอด้วย
เอา อีกแล้วเหรอ เอาอีกเนี่ย
ถ้าคุณเพี้ยนอีกผมไม่ขาดให้คุณแล้วนะ
ผมลืมข่าวครับ อ๋อ ได้ครับ
setting ฮะ
ฮะ
คุณเข้าไป setting
ไอ้ setting ไม่พอคุณยังมีระบบเช็คอินอีก
check in เป็นยังไง
คุณให้คนเล่นเนี่ยเขาปวดหัวทำไมต้องมาชงเช็คอิน
คุณเช็คอินยังไง
แล้วเกิดเอาเช็คอินเวลาผมเข้าไปปุ๊บผมขอค้างคืนค้างคืนก็บอก400แล้วชั่วคราว300ผมก็แค่นั้นพอเช็คอินผมได้เวลาผมก็ออกมีเช็คอินก็
นั่นเขา
check out ออก
นั่นโรงแรมม่านรูดครับคุณครับ
ก็เอา
ใช่ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วอย่าเขาระบบอะไรระบบอะไร
ระบบการ setting ไงเข้าไป setting แล้วเข้าไปที่ location
Location
เอา
คุณอ่ะถ้าคุณได้คุณ location อะไรได้คุณเล่นได้
เรา ผมไม่ได้นะแล้วเล่นเขาเล่นอ่ะ
แต่คุณห้ามเดี๋ยวผมจะขาดให้คุณละกัน
เอาผม
ผมขอเล่นละกันนะเข้าไปเลยใช่ปุ๊บเราไปตั้ง off เอาไว้
Off อะไรฮะ
off คอปนี่
นี off ครอปนะฮะ
มาไวเหลือเกินนะครับผมเข้าไปตั้งปิดซะ
ครับผม
location อ่ะปิดซะพอเราลงปุ๊บ มันก็ไม่โชว์แล้วคุณนักโทษ
ทำไมคุณรู้ฮะ
ผมเป็นคนตั้งไง
อ๋อ
ผมคนตั้งผมก็ปิดด้วยเพราะว่าบางทีผมลงปุ๊บเมียรู้ไง
อ๋อนี่ที่ผมไม่เห็นสถานะคุณอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่มุก
ครับผม ไม่มีทางฮะไม่มีทางฮะ
บางทีคุณไปฟิตเนสบ้าง
ไม่มีทางฮะ
คุณฟิตเนสบ้างแบบว่าถ่ายมาแล้วบอกแฟนไปฟิตเนสแต่ถ่ายรูปไว้ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งเปลี่ยนเสื้อเอา
ครับผม ครับผม ถ่ายไว้เยอะๆเอาให้เต็มเมมเลยแล้วพอเมียบอกว่าอยู่นี่แล้วก็โพสต์ลงให้เห็นว่าเราอยู่นี่
อยู่ฟิตเนสแต่เปลี่ยนเสื้อ
โอ
ครับผม
เปลี่ยนเสื้อเอา
้ถ้าคุณไม่ให้เล่นแล้วคุณส่งอะไรสัญญาณวิฟิมาทำไม
นี่คือผม
Wi-Fi ฮะ
Wi-Fi
ไอ้ปล่อยมาแสลงเลยไอ้วิไวไฟอะไรเนี่ย
มันเพื่อความบันเทิงไงฮะ 3G 4G กำลังมา
เฮ้ยแต่อันนี้เนี่ยผมว่าอันนี้ก็มีเหตุผลนะครับเพราะ
น่ะ
อะไรอีกอะ
ว่าจริงๆแล้วคุณไปปล่อย Wi-Fi เอง
ถูก
ทำให้เขามีเขาเรียกว่ามีสัญญาณเล่น
ใช่
นะฮะ
ต้องล่ามไว้สิปล่อยกัดคนอื่นยุ่งเลย
ไม่ใช่ร็อตไวเลอร์ครับคุณนี่อะไรของคุณครับเนี่ย
เออ
นิดนึงอะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่อย่างนั้นครับ
แต่ผมกำลังจะบอกคุณไงว่าใช้เกิดประโยชน์อย่าง
อืม
YouTube เป็นไงบางคนเอามาใช้เล่นดนตรี
เออ
อืม
โชว์ว่าไปมีความสามารถแต่ไม่มีเวทีแสดงก็ไปลง YouTube คนก็ดูอย่างบางคนใช้ผิดไปไงเล่น
เออ
Facebook เล่น Camfrog ผูกคอตายนี่คือใช้ผิดผมใช้เพื่อความบันเทิงฮะ
แต่คุณไปใช้ในทางที่ผิดคุณไม่สมควรถ้าคุณออกมาคุณจะเล่นได้
อ๋อ โอเคสรุปแล้วต่อไปผมจะเข้าเว็บอื่น ผมเข้าเว็บอื่นเนี่ยไม่นานด้วยแล้วก็ไม่มีใครว่าด้วย
ครับ
คุณจะเข้าเว็บไหน
เว็บไหน
3 นาทีผมกินได้เลย
เฮ้ยไม่ใช่เว็บกับข้าว
โอ้ไม่ใช่ฮะอันนั้นมัน ไมโครเวฟครับ
อ๋อเหรอไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ฮะ
คุณจะออกมาอีกกี่ปีคุณติดกี่ปี
ผมเป็นนักโทษชั้นดีแล้วครับอีกเนี่ยผมก็ได้รับประทานอภัยโทษแล้ว
คุณติดคดีอะไรครับเนี่ย
กี่ปี คดีอะไร
ฉี่บนตู้โทรศัพท์
โอ้โหคุณคดีอุกฉกรรจ์มากเลยนะครับ
ครับผม
คุณฉี่ในตู้โทรศัพท์เลย
มันมีสาวๆมามองดูเขากรีดการ์ดสลบเพราะเห็นของผมแล้วเขาสลบตำรวจก็เลยข้อหาอนาจารติดคุก3 ปี
โอ้โหฉี่บนตู้โทรศัพท์ครับ
ครับผม
นะฮะผม
นี่6 เดือน
6 เดือนเหรอฮะ
คดี
ครับผม
6 เดือนคดีอะไรฮะ
กินฉี่ที่เขาฉี่อ่ะ6 เดือน
คุณไปทานฉี่เขา
ผมหิว
ไอ้นี่ไปเรื่อยเปื่อย
เป็นคดีอะไรฮะ
ก็คดีครับผม
สกปรก ครับผมสกปรกต่อหน้าสาธารณชน
ก็อิ่มด้วย ใช้ให้เกิดประโยชน์คุณ Facebook เนี่ยนะฮะเดี๋ยวนี้เขามีเกมที่ลิงก์เข้า Facebook ได้นะฮะมีการโพสต์รูป
อ๋อ
อย่างเกมนี่ผมติดมากเลยไอ้นี่ของคุณหรือเปล่าเฮเดอะไรใน Facebook
มีการคุย เฮเดฮะ
เฮเดใน Facebook
ผมติดฮะตอนนี้
นี่ของคุณหรือเปล่าคุณเป็นคนทำมาด้วยหรือเปล่า
เฮเดผมทำเอง
ผมติดมาผมเล่นทุกวันนะครับ iPad ผมนี่ไม่ห่างมือ
ทำไม
เฮเดเนี่ยผมเปิดฟาร์มมีข้าวเอาเรือออกนี่ตอนนี้ผมซื้อมาแล้ว
ซื้อมาใช่ไหม
ครับผม
นี่คือการทำให้เกิดประโยชน์ไง
ครับผมไปซื้อมาแล้ว
ซื้อมาไหน
ก็ใกล้ๆแถวบ้านนี่แหละ
เท่าไหร่
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วไม่รู้ผมจำไม่ได้
สัก 120 ไหม
คุณอย่าไปเล่นเลยนี่
ครับผมใช่
ไอเฮ
ผมว่าผมซื้อจากโปรแกรมเพื่อนมาแล้วก็เพื่อน
อ๋อ
อ๋อ
ส่งม้ามาให้
เอาม้ามา เอาไว้เขาเรียกว่าบันเทิงหลังฟาร์ม ครับ
ไอ
ใช่ครับ
ผม
เฮเดผมเคยเห็นเขาเล่นกันเยอะแยะมันเกลื่อนมากคุณไม่เล่นอะไรใหม่ๆแล้วครับไอเกมงูกินหางเนี่ยครับ
อะไร
งูกินหางใน 3310แล้วฮะ
โอ้ตาย
ครับผมเนี่ย
ผมคิดว่าคุณ ไปเล่นในราชการอื่นดีกว่าครับโอ้โหเก่ามากเลยครับคุณ
คนราชการอื่น
เอางี้ว่ะครับยังไงก็แล้วแต่
นะ
ครับ
นะครับผู้ใดที่กำลังติด Facebook
ใช้เก็บประโยชน์คุณ
นะครับ Instagram หรือ IG นะฮะ
เออ เออ
ในการทำงานเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่ามันต้องมาบั่นทอนอย่างแน่นอน
แน่นอน
เล่นยังไงก็ได้ครับเล่นให้รู้เวลานะครับผมอย่าให้มาเบียดเบียนการทำงานจนเสียงานเสียการเท่านั้นก็พอนะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ใช่
ครับผมอันนี้แล้วแต่ความพอใจของท่านนะครับแต่วันนี้
ครับ
อืม
ครับก็ตกลงกันด้วยดีนะฮะ
โอเคโอเคผมทำมาเพื่อประโยชน์จริง
แต่คุณก็ต้องปรับปรุงตัวที่หลังอย่าเพิ่งทำนะครับต้องให้ออกมาก่อนนะครับผมแล้ววันนี้ครับหมดลงแล้วครับเวลา
ๆอ่า อืม
เดี๋ยว
ฮะ
ไหนกาแฟลาเต้ผมอ่ะ
เอา
ผมไม่ขายให้คุณแล้วเพราะคุณเล่นเพิ่ม
ไม่มีไม่มี เอ
คุณเล่นคุณโป๊มาอีกกับไม่ได้แล้วครับ
อ แต่ว่าผมขอสั่งเอสเปรสโซ่
เฮ้ยเอสเปรสโซ่ เนี่ยอย่างเงี้ยเงี้ยคุณมีเดี๋ยวถ้าคุณมีอีกคุณเอาอีกหมดหรือยังคุณมีอีกไหม
เอาได้นะ ดักกันดิผมเล่นคนเดียวนะ เดี๋ยวรอเทปหน้า
อ๋อเราเทปหน้ามาเพี้ยนๆอย่างนี้ได้นะครับผมวันนี้ครับหมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่กับรายการนั่งเทียนเพี้ยนข่าวสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีคร
ครั
บั
บ
คาปูชิโน่
ชิโน่สัตว์เพิ่งมา